สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีเมนูทำง่ายๆมาแนะนำกันค่ะ นั่นก็คือเมนู ขนมปังชุบไข่นั่นเอง ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ค่ะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่สองฟองค่ะ เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ค่ะ แล้วก็ขนมปังนะคะ นำมาหั่นเป็นสี่ส่วนตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ เตรียมไข่ที่เราตีไว้นะคะ แล้วก็นำเนยไปทากระทะได้เลยค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ห้ามใช้ไฟแรง เดี๋ยวขนมปังเราจะไหม้ ทาให้ทั่วกระทะเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็นำขนมปังชุบไข่ได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขนมปังที่ออกมาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็หมั่นพลิกไปเรื่อยๆ ห้ามให้ขนมปังไหม้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาของขนมปังชุบไข่ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ